101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
โดยอยากลงทุนง่ายๆกับบัวหลวงธนทวี หรือบัวหลวงตราสารหนี้ภาครัฐ โทร 02-674-6488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 02-657-5757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 วางแผนการเงินวางสี เรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP
ทุกวันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายทำให้หลาย ๆ ครั้ง อยากได้การลงทุนที่เข้าใจง่าย คล่องตัวเมื่อต้องการใช้เงิน กองทุนบัวหลวงธนทวี และกองทุน B t a s r เป็นคำตอบที่ผมเลือก เพราะลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพ คล่องตัวซื้อขายได้ทุกวันทำการ สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 หรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 กองทุนบัวหลวงธนทวี กองทุน B t a s r คล่องตัวตอบโจทย์การลงทุนในทุกสถานการณ์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
คุณฟังคะช่วงนี้คุยกับคุณพิชัยเลิศสุพงกิจนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่าย Privilege Client Advisory นะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติคุณพิชัยก็จะไปพูดในงานสัมมนาเคาะหุ้นงบสวยรับปันผลแรงนะคะวันนี้ให้มาวันนี้อ้าวไม่สะดวกเข้าสายเหรอคะ
อ้าวเหรอฮะไม่อยู่ซะแล้วอ้าวงั้นเราคุยเรื่องอื่นกันไปก่อน
เราเคาะอะไรกันดี
เอาเพราะอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามีประชาสัมพันธ์
คุณ
ข่าวของทางบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทหารไทยนะฮะ ก็เขาประกาศข่าวดีแก่ผู้ลงทุนคือเขาออกกองทุนเปิดทหารไทย
อืม
Japan Equity Trigger 10% นะฮะเขาออกไป2กองนะฮะ
ค่ะ
กองแรกก็17มีนา2557แล้วก็อีกกองก็21พฤษภา2557แต่นี้ก็แบ่งเป็น2ก๊อกใช่ไหมคือก๊อกแรกถ้าได้
ค่ะ
5% ปุ๊บจ่ายก่อน 5% แรก
ทริกก่อน
แล้วก็ถ้าทริกต่ออีกก็จ่ายอีกนะฮะโดยตอนนี้ทั้ง2กอง ก็สามารถที่จะบริหารจัดการทำกำไรให้ได้
ทริกแล้ว
5% แรกเรียบร้อยไปแล้วนะฮะก็จะจ่ายผลตอบแทนให้ผู้ถือหน่วยภายในวันที่25มิถุนายนนี้2ก็เป็นไปตามหนังสือชี้ชวนนะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
สาเหตุที่
อ่า
มันไปทริกได้ทันเวลานี้ก็ ทางดร.สมจินต์สอนไพศาลกรรมการผู้จัดการบลจ.ทหารไทยเขาก็เปิดเผยว่าช่วงที่ตอนออกกองทุนตอนนั้นนะถ้าเรานึกย้อนกลับไปนี่คือช่วงนั้นสถานการณ์การเมืองเราก็ยังรุ่มๆดอนๆใช่ไหมฮะต
อืมึ
งๆแล้วก็ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ก็ค่อนข้างแย่แต่ว่าทางญี่ปุ่น มันดูโอเคนะฮะแล้วตอนนั้นเขาก็ออกกองญี่ปุ่นมาเพราะว่าช่วงนั้นก็มีอาเบโนมิกนั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ดัชนีนิเคอิตอนนั้นก็ยังอยู่ระดับต่ำนะฮะก็เข้าไป
ยังเตี้ยอยู่
ออกกองทุน
อืม
กองทุนทั้งสองกองทุนนี้นะก็เป็น Japan Equity Trigger ทั้งสองกองทุนนี้ก็ไปซื้อ ก็คือเอาไปลงทุนในกองทุนหลักนิเคอิ225 ETF ของ Nomura Asset Management นะฮะ ก็จะเป็นการจัดสรรน้ำหนักการลงทุนให้ใกล้เคียงกับ ดัชนีหุ้นของญี่ปุ่นก็คือไอตัวนิเคอิ225เนี่ยนะฮะ ก็มีหุ้นพื้นฐานดีๆที่เราก็รู้จักกันดีหลายตัวนะเช่น Toyota Honda Sonic Panasonic Canon Asahi ANA
ยูนิโคล
Uniqlo 7-Eleven ก็ปรากฏว่า
เซเว่น
มันก็ได้รับอานิสงส์จากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่นแล้วก็มาตรการปรับลดภาษีเงินได้นิติบุคคล มาตรการที่ทาง ธนาคารญี่ปุ่นเขาเอาเม็ดเงินมาอัดฉีดก็ถ้าเทียบคล้ายๆ QE อเมริกาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่นับรวมไอ้ตัว consumption ภายในที่มันตกใจเรื่องจะขึ้นแวตก็ซื้อข้าวซื้อของอุตลุดเนี่ย
อืม อืม
ก็เลยทำให้การบริโภคมันโตก็ทำให้กองทุนทั้งสองนี่ก็ทริก 5% แรกไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะเขาก็คาดการณ์ครึ่งปีหลังของปีนี้นะคะว่าบริษัทต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda Asahi ANA Uniqlo ซึ่งได้รายงานคุณฟังไปเนี่ยนะคะน่าจะยังได้รับปัจจัยบวกจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะก็ถือว่ายังมีโอกาสที่จะทริก 10% ได้นะคะแล้วก็บริษัทเหล่านี้เนี่ยพื้นฐานก็เข้มแข็งอยู่แล้วนะคะประกอบกับประชาชนก็ยังคงมั่นใจถึงแม้ว่าการปรับเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มจะขึ้นมาแต่ตอนนี้ก็เหมือนว่าเริ่มชินก็ยังคงใช้จ่ายกันอยู่นะคะผู้ที่สนใจกองทุนรวมอื่นๆของ
อืม
TMBAM นะคะก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ส่วนลูกค้าสัมพันธ์ 1725 หรือว่าช่องการขายต่างๆธนาคารฐานไทยทุกสาขาทั่วประเทศแล้วก็ตัวแทนสนับสนุนการขายลองคลิกเข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์ tmbam.com นะคะ
อืมครับ
ทริกแล้ว 5% แรก
อืมอ้าวส่วนเรื่องของ ผมเนื่องจากสายก็พอดีมีปัญหานะฮะ
คุณพิชัยไม่สะดวกเข้านะคะต้องขออภัยด้วย
แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะติดต่อเข้ามานะฮะก็จะเป็นเรื่องของงาน
ค่ะ
Set TFEX Online Investor Fair 2014 ที่โซนเซ็นทรัลคอร์ทชั้น1นะเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะฮะ26ถึง29 26วันอะไรเอ่ย26ก็ยังไม่กี่วันแล้วนะ
พฤหัสบดี
พฤหัสบดีนี้ก็จะมีงานละก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เขาจะประชาสัมพันธ์เรื่องของเซตแล้วก็ TFEX ก็ได้เน้นไปเรื่องของการใช้ online trading ทั้งหลายเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารอนุพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
นี่มีเรื่องชวนคุยหน่อยก็คือเรื่อง LTF RMF เนี่ยคนถามกันเยอะ
อืม
แล้วก็วันก่อนผมฟัง เมื่อวันเสาร์ถ้าจำไม่ผิดช่องเรานี่แหละทางคุณยุทธนากระบวนแสงเนี่ยแกก็เชิญคุณรังสรรค์ใช่ไหมอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ คุณรังสรรค์ศรีวรศาสตร์
ก็มาพูดคุยเรื่องเนี้ย LTF RMF เนี่ย ผมฟังซุ้มเสียงแล้วเนี่ย
มีแววไหม
LTF นี่ไม่รอด
ไม่รอดเหรอไม่ต่อว่างั้น
ก็คือแกบอกว่าปี59เนี่ยมันครบอายุก็คงจะไม่มีการต่อ
สุดท้ายอะ
ส่วน RMF เนี่ยก็เป็นแนวคิดนะยังเป็นแนวคิดอยู่แต่ว่ามันตั้งอยู่บนโจทย์บนสมมติฐานทำนองว่าคนที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี LTF RMF เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่มีเงินเดือนเยอะๆจะใช้สิทธิ์เยอะ
อืม ค่ะ อืม อืม
นะแล้วก็บอกว่าไอ้สองกองเนี่ยมันรวมกันได้ตั้งล้านหนึ่งก็เลยเหมือนกับว่า คนก็เลยกลายเป็นคนที่มีฐานเงินเดือนสูงๆได้ประโยชน์ไป
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้ผมเห็นต่างนะ
อืม
คือข้อที่หนึ่งเนี่ยเราคิดกันแบบตัวเลขกลมๆนะคุณศิรินา คนที่ใช้เต็มแม็กได้เนี่ย
โอ้หาน้อยมากอ่ะ
ก็คือ1ล้านบาท
อืม
ใช่ไหมก็คือเขาให้ไม่เกิน 500,000 หรือไม่เกิน 15% ของรายได้
อืม ค่ะ
คนที่มันจะมีรายได้เหลือมาซื้อ RMF LTF
1 ล้านบาทนะ
1 ล้านบาทเนี่ยนะฮะมันคือ 30% ของรายได้เขานะ
ค่ะ
ก็เท่ากับเขาจะต้องมีขั้นต่ำ3 ล้าน 5นะ
อืม
รายได้ต่อปี
ต่อเดือน เอาต่อปี
3 ล้าน 5ผมคิดดูแล้วคือจะต้องมีเงินเดือน 300,000 อัพนะ
อืม
นี่ไม่นับว่าโอเคว่าเขาเป็นลดหย่อนนู่นนี่นั่นได้อีกแล้วเขายังอุตส่าห์ใช้เต็มแม็กได้เนี่ยก็แสดงว่า เอาว่าคนที่ต้องมีฐานเงินเดือน3 ล้าน 5 3 ล้าน 6ขึ้นไปในเมืองไทยเนี่ย
อืม
คุณมันจะมีเยอะไหม คงไม่เยอะนะ เพราะนั้นคนจำนวนที่จะไปใช้สิทธิ์เต็มแม็กจริงๆก็คงไม่เยอะหรอก แล้วคนที่จะไปใช้เต็มจริงๆอาจจะมีคนที่มีเงินเดือนหมายถึงมีรายรับเกิน 3 ล้าน
อืม
5 3 ล้าน 6ที่ผมว่าเนี่ย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะใช้สิทธิ์เต็มทั้งจำนวนทุกคนหรอกเพราะหลายคนก็มีภาระอย่างอื่นเนาะ
อืม
ก็ต้องทำนู่นทำนี่อะไรของเขาตั้งเยอะตั้งแยะมากมายไอ้การที่เขาจะกันรายได้เขาถึง 30% เพื่อมาใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเนี่ย ผมว่าไม่มีจำนวนไม่มากสักเท่าไหร่หรอก
อืม
นะฮะเพราะนั้น
ค่ะ
ไอ้กรอบความคิดที่ไปคิดว่าเป็นเรื่องที่คนรวยได้ประโยชน์เท่านั้นเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่
อืม
ผมว่าคนที่ได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยกลับเป็นคนที่มีฐานเงินเดือนสักประมาณ 50,000 วิ่งไปจนถึงแสนถึง 150,000เนี่ย คนกลุ่มนี้น่าจะเยอะที่สุด
อืม
ถ้าไปดูบัญชีผู้ถือหน่วยจริงๆเนี่ยนะ ทีนี้ตอนนี้บัญชีผู้ถือหน่วยเนี่ยมันไล่ยากว่าเนื่องจากว่า แต่ละบลจ.มันมีเยอะแล้วก็มีแต่ละบลจ.ก็มีกองทุนเยอะ แล้วแต่ละคนก็ซื้อกองทุนหลากหลาย
อืม
นึกออกไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไอ้ชื่อผู้ถือหน่วยมันอาจจะอย่างผมเงี้ยอาจจะมีสักประมาณ20กอง
อืม
บนชื่อผมเนี่ยแต่มันไม่ได้หมายความว่า หนึ่งกองคือหนึ่งคนมันไม่ใช่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังอาจจะดูยากลำบากหน่อยนึง แต่ผมเชื่อว่าคนที่ ใช้สิทธิ์ส่วนใหญ่เนี่ยกลับเป็นคนที่ฐานเงินเดือนแถวๆเนี้ย 50,000 ถึง 150,000 แล้วก็ใช้สิทธิ์กัน
อืม
ได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ต้องไม่ลืมด้วยว่าคนที่เขามี Provident Fund แล้วคนที่เขามีกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการแล้วเนี่ยบางส่วนเขาก็ไม่มาลงทุนไอ้ลดตัวลดหย่อนภาษีหรอกเพราะเขาก็จ่ายตรงนั้นไปแล้ว
ไปอยู่ตรงนั้นไปเออ
เพราะฉะนั้นบางคนก็ส่วนหนึ่งของการทำงานวิจัยบางชิ้นเขายังระบุเลยว่าบางคนเนี่ยวางแผนภาษีเพื่อวัยเกษียณไม่พอเนี่ย เป็นผลเนื่องมาจากไปคิดว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือ บำนาญที่ตัวเองจะได้รับสำหรับข้าราชการเนี่ยมันพอที่จะอยู่ตอนหลังเกษียณ
อืม ค่ะ
หรือคนที่ลงทุนใน Provident Fund แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะพอสำหรับเมื่อตัวเองเกษียณเพราะว่าอาจจะลืมไม่ได้วางแผนเรื่องว่าเฮ้ยมันมีเงินเฟ้อนะ
อืม
ที่มันจะทำให้เงินเรามันลดค่าลงหรือ ยังไม่ได้คิดเป็นเรื่องเป็นราวว่าหลังเกษียณแล้วจะมีชีวิตอยู่ด้วยเงินสักกี่ตังกี่ตังเนี่ย เพราะฉะนั้นพอใกล้ๆวัยเกษียณเนี่ยมันก็ถึงจะมานั่งดูใหม่ว่าเฮ้ยตกลงต้นทุนที่เราเตรียมไว้มันอาจจะไม่พอเขาก็มาเร่งเครื่องเอาในช่วงท้ายๆ
อืม
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าฐานคนที่ลงทุนใน LTF RMF ในระยะตั้งแต่ต้นของการทำงานเนี่ยไม่ค่อยมีอ่ะมันจะมาทำเอากันราวๆสัก40เลข40มาเยือนเนี่ย 35 36 37 38เนี่ย
ค่ะ อืม
จะเริ่มเห็นคุณค่าของกองทุนพวกนี้แล้วก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่เท่าไหร่ แล้วทีนี้มันจะไปเลิกเขาซะเนี่ยแหม
อืม ที่คุณรัชพลพูดเนี่ยสอดคล้องกับตลาดหลักทรัพย์เขามีทำวิจัยเชิงลึกพฤติกรรมการถือครองหน่วยลงทุนก็บอกว่าคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดจาก
ครับ
LTF เนี่ยไม่ใช่กลุ่มที่มีรายได้สูงแต่เป็นกลุ่มผู้มีรายได้ปานกลางแล้วก็ LTF เนี่ยเป็นช่องทางในการสร้างวินัยการออมสำหรับการเกษียณอายุที่ดีนะคะบอกว่า 20% ของผู้ลงทุนเนี่ยวัตถุประสงค์คือเพื่อออมหลังเกษียณแล้วก็
อืม อืม
40 จะลงทุนเพิ่มต่อเนื่องทุกปี
อืม
คือผู้ลงทุนในกองทุน LTF เนี่ยจะเรียนรู้ที่จะเริ่มลงทุนในกองทุนรวมประเภทอื่น
อืม
ซึ่งไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพิ่มเติมใน 1-2 ปีหลังจากลงทุน
อืม
LTF ครั้งแรกดิฉันก็อย่างนี้เลย
ใช่
เป๊ะเลยคือเริ่มจาก LTF แล้วก็ไปลงกองอื่นแล้วก็อย่างบริษัทขออภัยสมาคมบริษัทจัดการลงทุนเนี่ยเขาก็มีผลศึกษาสอดคล้องกันเหมือนกันว่า
ใช่ ใช่
LTF RMF เนี่ยเพิ่มสัดส่วนนักลงทุนสถาบันในประเทศ ส่งผลให้ความเคลื่อนไหวของดัชนีหุ้นนั้นมีเสถียรภาพมากขึ้น แล้วก็ส่งเสริมเรื่องการออมระยะยาวให้กับประชาชนนะคะ
ฮะ
คือมีการศึกษาเพิ่มเติมว่ากลุ่มคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยจะสามารถประหยัดภาษีได้จำนวนมากกว่ากลุ่มคนที่มีรายได้สูง
ฮะ
เมื่อนำเงินที่ได้รับการลดหย่อนมาคิดเป็นสัดส่วน เทียบกับจำนวนภาระภาษีเดิมด้วย
ฮะแล้วจริงๆเนี่ยโครงสร้างภาษีจริงกรมสรรพากรเนี่ยต้องไปทบทวนบางอย่างของตัวเองกัน
อืม
คือกรมสรรพากรเนี่ยไปลดนิติบุคคลลงมาเหลือ 20% มันก็ทำให้เจ้าของกิจการ
ค่ะ
ที่สมมติเขาใส่หมวก2ใบเนี่ยคุณศรินาเป็นเจ้าของกิจการด้วยแล้วก็
ค่ะ
ตัวเองก็มีรายได้เงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยผมว่าทางเลือกเขาจะทำไงเขาจะไปตั้งเงินเดือนเขาแพงๆเขาโดนภาษีขั้นบันได 35% ไหมล่ะเขาก็ตั้งเงินเดือนเขาถูกๆถูกไหม
อืม คงไม่ ค่ะ
แล้วเขาก็โอเคเขาก็ไปใช้สิทธิ์ไอ้ทางฝั่ง เงินได้นิติบุคคล
อืม
เพราะว่านิติบุคคลมันไปคิดจากกำไรด้วยซ้ำใช่ไหมครับก็เพราะนั้นถ้ากำไรแล้ว
อืม
20% ค่อยเสียภาษีกำไรเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ไปหลบทางนู้นได้อยู่ดีสำหรับคนที่มีรายได้สูงนะด้วยฐานภาษีที่มันไอตัวนิติบุคคลมันยังอยู่ที่
เออ อืม
20%
ค่ะ
เพราะนั้นไอ้ทางแก้ที่อยู่ๆบอกว่าเฮ้ยไปเลิกลดหย่อนภาษีแล้วมันจะทำให้ฐานภาษีเก็บเงินภาษีได้มากขึ้นผมว่า มันหลงประเด็นหรือเปล่าหรือจะไปบอกว่าโอ้ทุกวันนี้ปวดหัวกรมสรรพากรต้องมานั่งไล่เช็คว่า
อืม อืม
ทำเอกสาร paper เยอะแยะมากมายเวลาขอเคลมภาษีปลายปีกันทีนึงเนี่ย
อืมอืม
ผมว่าก็คนละประเด็นอีกอ่ะเพราะว่า ถามว่าถ้าเจ้าหน้าที่สรรพากรที่ทำหน้าที่นี้ไม่ทำหน้าที่นี้หมายถึงว่าลดเอกสารที่จะต้องมาดูเรื่องลดหย่อนลงไปเนี่ย สรรพากรจะไปตามไล่เก็บภาษีมันใช่คนคนเดียวกันซะที่ไหนอ่ะมันก็คนละคนอีกอ่ะ
อืม อืม
มันคนละหน่วยกันอ่ะ
ค่ะ
นึกออกหน่วยที่ไปตามภาษีก็หน่วยหนึ่งหน่วยที่ทำเอกสารก็หน่วยหนึ่ง
อืม
เพราะนั้นมันไม่ใช่โจทย์มันไม่ใช่นะ ฮะแล้ว
เสียดายโอกาสน่ะ
มันทำลายแผนการออม
อืม
ผมเพิ่งอ่านไอ้เรื่องกองทุนประกันสังคมที่มีคนบอกว่าเฮ้ยตัวเลขมันทำท่าจะแย่เพราะว่ากองทุน
อืม
ประกันสังคมในอนาคตเนี่ยมันภาระพอไอ้
อ๋อต้องมีรายจ่ายเยอะ
aging society มากขึ้นเนี่ยคนเกษียณมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่มีเม็ดเงินเนี่ยอันนี้มันก็เป็นข้อเท็จจริงเพราะว่า ทุกวันนี้คุณจ่าย ประกันสังคม 3% ไม่เกิน750 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เอาแค่450เท่านั้นแหละที่มาใส่อยู่ในกองทุนประกันสังคมเพื่อ การชราภาพ
อืม
แต่ประเด็นมันคือว่าพอคุณเกษียณเนี่ย คุณจะได้ประมาณ 20% ของเงินเดือนไม่เกิน 15,000 ก็คือราวๆ
ค่ะ
3,000 บาทมันก็เท่ากับว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้าไปมันแค่ 3% แต่พอเกษียณปุ๊บเม็ดเงินที่มันจะไหลออกทุกเดือน
อืม
20%
อืม
แล้วมันจะทันกันไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มันเริ่มมีคนเกษียณเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วขณะที่ไอ้แรงงาน คนหนุ่มคนสาวมันลดลงเนี่ย เม็ดเงินมันไม่ทันกันหรอก
อืม
มันก็จะช็อตอ่ะแล้วถึงตอนนั้นทำไง
อืมคือ
คุณไม่มีทางเลือกให้เขาวางแผนเพื่อวัยเกษียณเลยคุณไม่ให้ประชาชนมีทางเลือกเลย มันแปลกๆนะ
อืมคือหลายความเห็นก็อย่างว่าอย่างคุณคล้ายๆกับคุณรัชพลเนี่ยก็คืออยากให้คงอยู่ต่อแม้กระทั่งคุณสถิตลิ่มพงษ์พามีประกาศจากคสช.นะคะ เอาละค่ะกลับมา เรียกว่าส่งท้ายช่วงกับคุณรัชพลเลยนะ
ส่งท้ายเลยนะ
<laughs> หมดเวลาช่วงนี้พอดีไงเอาคุณจะส่งท้ายอะไรเพิ่มเติม
เอาเขาก็ประกาศ 2ฉบับละแต่งตั้งคณะทำงานคณะอะไรของเขาเรื่องอาเซียนเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะกับเขตเศรษฐกิจพิเศษเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ก็ผมดูรายชื่อผมนึกในใจนะว่าแบบไม่ปลัดนี่แค่ประชุมคงไม่ต้องทำอะไรเนาะ
ปลัดเยอะมากอะ เป็นกรรมการหลายชุดด้วย อ่ะยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ
เอา ครับ
ค่ะ
แล้วส่วนเรื่อง LTF RMF เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลอะไรมาแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
อ่า
เอาเชิงลึกๆกันจริงๆนะฮะว่าเฮ้ยมันตกลงมันดีไม่ดียังไง ผลดีผลเสียเป็นยังไงวันก่อนที่คุยคุณเสกสรรอันนั้นก็อีกมุมหนึ่งว่าการที่มี
อืม
RMF LTF มันทำให้กองทุนเนี่ยก็คือนักลงทุนสถาบันมันแข็งแรงขึ้นมันไปช่วย ในการที่จะ balance นักลงทุนรายย่อยก็ดีหรือ
อืม
balance นักลงทุนต่างชาติก็ดีเนี่ย อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่า สรรพากรเขาจะเดินหน้าเลิกจริงๆหรือ
อืม
แล้วองคาพยพทั้งหมดถ้าเขาจะปฏิรูปกันจริงๆเนี่ยเขาจะปฏิรูปอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวต้องมา
อืม
ว่ากันผมแว่วๆว่าเดี๋ยวอาจจะต้นเดือนหน้าเนี่ยอาจจะมีสัมมนา มานั่งคุยถกกันเรื่องนี้อยู่นะ ว่า IMF LTF เนี่ยมันดีมันบวกมันลบยังไงต่อเศรษฐกิจไทยตลาดทุนไทยนะฮะ
ค่ะ คือถกแล้วอยากจะให้ไปถึงหูผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจด้วยนะ
จ้า
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาของคุณรัชพลหมดลงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาคุยกันกับ101ปฏิบัติการพลิกชีวิตตอนนี้พักฟังค่ะพักฟังโฆษณาสักครู่เดียวค่ะ
หนี้ภาครัฐ 02
101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
โดยอยากลงทุนง่ายๆกับบัวหลวงธนทวีหรือบัวหลวงตราสารหนี้ภาครัฐโทร 02-674-6488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 02-657-5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP
ทุกวันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายทำให้หลาย ๆ ครั้งอยากได้การลงทุนที่เข้าใจง่าย คล่องตัวเมื่อต้องการใช้เงิน กองทุนบัวหลวงธนทวี และกองทุน B t a s r เป็นคำตอบที่ผมเลือก เพราะลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพ คล่องตัวซื้อขายได้ทุกวันทำการ สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 หรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 กองทุนบัวหลวงธนทวี กองทุน B t a s r คล่องตัวตอบโจทย์การลงทุนในทุกสถานการณ์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
โดยอยากลงทุนง่ายๆกับบัวหลวงธนทวี หรือบัวหลวงตราสารหนี้ภาครัฐ โทร 02-674-6488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 02-657-5757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP
101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
โดยอยากลงทุนง่ายๆกับบัวหลวงธนทวี หรือบัวหลวงตราสารหนี้ภาครัฐ โทร 02-674-6488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 02-657-5757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน CFP
ทุกวันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายทำให้หลาย ๆ ครั้ง อยากได้การลงทุนที่เข้าใจง่าย คล่องตัวเมื่อต้องการใช้เงิน กองทุนบัวหลวงธนทวี และกองทุน B t a x r เป็นคำตอบที่ผมเลือก เพราะลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพ คล่องตัวซื้อขายได้ทุกวันทำการ สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 หรือกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 กองทุนบัวหลวงธนทวี กองทุน B t a x r คล่องตัวตอบโจทย์การลงทุนในทุกสถานการณ์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน